สุขสันต์วันเกิดนะคะ
ว้าว หนูซื้ออะไรให้พี่เนี่ย
เซอร์ไพรส์
อะไรเนี่ย
ก็ไส้อั่วไงคะหนูซื้อมาจากเจ้าดังเลยนะเนี่ยไปยืนรอตั้งนานน่ะเป็นไงซื้อดี
ซึ้งบ้าซึ้งบออะไรอ่ะ วันเกิดพี่ทั้งทีซื้อไส้อั่วให้เนี่ยนะใครมันจะไปอยากได้มันพิเศษตรงไหนอ่ะโถ่ย
พี่แต่หนูอุตส่าห์ไปยืนรอตั้งนานนะนี่พี่ไม่เห็นความตั้งใจที่หนูทำให้พี่เลยใช่ไหมอ่ะ ช่างมันเถอะเอาไปกินเองก็ได้
แฟนที่ไม่เคยใส่ใจอะไรเราเลยเขาจะจริงจังกับเราแค่ไหนกันเชียวได้ครับเดี๋ยวผมรีบโอนให้นะครับ ที่รักคือเจ้าของบ้านเช่าเขาโทรมาทวงค่าเช่าที่เราค้างไว้แล้วอ่ะหมื่นหนึ่ง แต่เงินเดือนพี่ออกล่าช้าแถมโบนัสพี่ก็ไม่ได้ด้วยแล้วพี่ก็มีเงินฝากประจำอยู่แปดหมื่นนะ แต่มันถอนไม่ได้มันถอนลำบากมาก หนูจ่ายพี่ก่อนได้ไหม
แต่ว่าเงินเดือนหนูยังไม่ออกเลยนะ งั้นเอางี้ไหมเราเลิกเช่าบ้านหลังนี้ไปก่อนเดี๋ยวหนูย้ายไปอยู่กับฝนก็ได้พอดีว่าที่คอนโดมันอะยังมีห้องว่างอีกหนึ่งห้อง
ไม่ไม่ไม่คือพี่ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะถ้าตักไปแล้วพี่อยู่ยังไงอ่ะ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวพี่ไปถอนเงินพี่เองแล้วกัน
อืม
ที่รักคือแม่พี่ป่วยเข้าโรงพยาบาลเนี่ยขาดค่ารักษาอยู่แสนนึงหนูพอจะมีให้พี่ยืมไหมอ่ะ
ฮะนี่แม่พี่ไม่สบายเหรอ
ใช่แม่พี่ป่วยหนักเลยตอนนี้อยู่ที่ ไอ ซี ยู อ่ะ
แม่แฟนไม่สบาย งั้นว่าที่สะใภ้อย่างหนูอ่ะก็ต้องช่วยเหลือแฟนให้เต็มที่สิเพราะอีกหน่อยอ่ะเราก็จะได้แต่งงานเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนี่
ใช่เลยใช่
อืม งั้นเงินแสนหนึ่งอ่ะพี่ก็หักจากค่าสินสอดที่เหลือที่พี่จะให้หนูได้เลยนะแล้วก็ฝากบอกแม่พี่ด้วยว่าขอให้หายไวๆนะคะ
นี่หนูพูดบ้าอะไรเนี่ย พี่ให้สินสอดตั้งแปดแสนนะพี่ขอยืมแสนเดียวไม่ได้เลยหรือไงหนูคิดว่าพี่เป็นตู้ เอ ที เอ็ม เหรอวะ
ตู้ เอ ที เอ็ม งั้นเหรอพี่ให้ค่าตัวเองมากเกินไปปะ หน้าด้านเห็นแก่ตัวต้องแต่จะเอาเปรียบแต่ไม่เคยคิดจะเสียสละนี่แหละมันตัวพี่ชัดๆเลย สุขสันต์วันครบรอบค่ะ
โห นี่มันนาฬิกาที่พี่อยากได้นี่ ขอบคุณมากนะ เออพี่ก็มีของจะให้หนูเหมือนกันนะ นี่ไง
ตุ๊กตาเหรอคะ
อ๋อใช่ค่ะอย่ามองว่ามันไร้ค่านะตุ๊กตาตัวเนี้ยพี่ตั้งใจเย็บเองกับมือเลยพี่พยายามมากแล้วตัวเนี้ยมีแค่ตัวเดียวในโลกมันสื่อให้เห็นว่าพี่รักหนูคนเดียวไง หนูดูนี่สิ พี่ตั้งใจเย็บจนพี่เป็นแผลหมดแล้วเนี่ย
อืม ขอบคุณมากเลยนะคะ หนูคิดไม่ถึงเลยว่าพี่จะใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆได้ดีขนาดเนี้ย
ก็หนูเป็นคนพิเศษของพี่ไงทุกอย่างก็ต้องพิเศษด้วย
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
นี่แกตุ๊กตาน่ารักปะ
เฮ้ย นี่แกชอบกินเค้กร้านมีทูด้วยเหรอ
อะไรนะ
ก็ตุ๊กตาเนี้ยถ้าซื้อเค้กร้านมีทูครบห้าร้อยก็จะแถมหนึ่งตัวไง แล้วก็มีคอลเลกชันเจ็ดสีด้วยนะ ฉันมีครบเจ็ดตัวเลยอะถ้าแกชอบสีไหนบอกนะนะที่ฉันแต่งให้
อะไรนะ ไหนพี่บอกว่ามัดจำแค่หมื่นหนึ่งก็สามารถทำสัญญาระยะสั้นสี่เดือนได้เลยไม่ใช่เหรอ
ก็เจ้าของบ้านนะดิไม่รู้ว่าเป็นบ้าอะไรอยู่ๆจะมาขอขึ้นมัดจำเป็นสองหมื่นแล้วก็ขึ้นค่าเช่าด้วยให้ทำสัญญาระยะยาวรายปีพี่ก็ไม่รู้ทำไงอ่ะรีบมาเซ็นสัญญาเถอะนะเดี๋ยวโดนคนอื่นแย่งไปก่อนนะโซนนี้ยิ่งทำเลทองอยู่ด้วย
โอเคพี่งั้นเดี๋ยวหนูรีบไปเดี๋ยวนี้เลย
เนี่ย มึงแกล้งเป็นเจ้าของบ้านให้กูหน่อยนะแล้วมึงก็เซ็นสัญญาไปกูตกลงกับตั๊กว่าค่าบ้านคือหมื่นหนึ่งมึงห้ามลดเด็ดขาดนะถ้าจบงานเนี้ยเดี๋ยวกูไปเลี้ยงเหล้าไอ้ตั๊กมันโง่
เฮ้ยได้เพื่อนเดี๋ยวกูจัดให้ไป
ที่รัก เรื่องแต่งงานเนี่ยพ่อกับแม่หนูท่านว่าไงบ้างอะ
อ๋อ พ่อกับแม่ท่านบอกว่าเอาตามที่บ้านพี่สะดวกเลย ท่านไม่ได้อะไรมากกับเรื่องเนี้ย แล้วท่านยังบอกอีกนะว่า ท่านจะให้รถเราคันนึงอะราคาพอๆกับสินสอดที่พี่จะให้เลย
จริงเหรอ คือที่บ้านพี่กะว่าจะให้ค่าสินสอดหนูแปดแสนอ่ะ
โห ทำไมให้เยอะจังเลยอะ
นี่ ถึงพี่จะไม่ได้รวยขนาดนั้นนะนะแต่การแต่งงานสำหรับผู้หญิงเนี่ย มันมีแค่ครั้งเดียว พี่ไม่ยอมให้หนูเสียหน้าหรอก หนูก็รู้นี่ว่าครอบครัวพี่ก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรอ่ะ พี่ขอผ่อนจ่ายค่าสินสอดเป็นงวดได้ไหม งั้นเดี๋ยวพี่จ่ายหนูก่อนแสนหนึ่งหลังจากที่เราแต่งงานกันไปพี่ก็จะทยอยจ่ายเรื่อยๆ หนูโอเคไหมคะ นะ
ก็ได้ค่ะ
เย่ งั้นเดี๋ยวพี่บอกข่าวดีกับแม่ก่อนนะ
ค่ะ
แผนของแม่ได้ผลจริงด้วยนะครับ ตากบอกว่าที่บ้านมันน่ะจะให้รถเราคันหนึ่งส่วนเงินสินสอดที่เหลือเนี่ยพอเราแต่งงานเสร็จแล้วก็เบี้ยวไม่ต้องจ่ายอะไรสักอย่างหนึ่งมันไม่กล้าเลิกกับผมหรอกนะมันรักผมจะตาย
ส่วนเงินสินสอดที่ให้ไปอะเราจะต้องหาวิธีเอาคืนมาด้วยนะ จะให้ตั๊กเอาไปฟรีๆแบบนี้ไม่ได้ เดี๋ยวแกก็โกหกไปนะว่าแม่เนี่ยไม่สบาย จะต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลด่วน แล้วก็ขอยืมเงินนั้นกลับมาด้วย
ได้เลยครับแม่ จัดให้ตามคำขอเลย
ปากบอกว่าทำทุกอย่างเพื่อหนูแต่สุดท้ายพี่ก็ทำเพื่อตัวเองทั้งนั้นน่ะโกงได้แม้กระทั่งคนที่รัก
ตากคือมันไม่ใช่อย่างนั้นนะฟังพี่
หนูไม่เคยเจอใครที่หน้าด้านหรือว่าหน้าตัวเมียเท่าพี่มาก่อนเลยแม้แต่แฟนตัวเองยังโกงอ่ะจิตใจมันต้องเหี้ยขนาดไหนวะ เราเลิกกันเถอะ
ตัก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  โถ่